สังเกตหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ตามธรรมชาติไม่ใช่เราจะควบคุมการหายใจของเรา แค่หายใจตามปกตินะ เราฝึกแบบนี้ มันง่ายนะ แต่ภายในไม่กี่วินาทีเราจะเริ่มคิดเรื่องอื่นใช่ไหม แต่เมื่อมีสติเราจะปล่อย เรื่องนั้น แล้วกลับ ถึงสังเกตการหายใจต่อไป แน่นอน ความคิดความเห็น จะมาเรื่อยๆเหมือนกันอันนั้นเป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์ คิดเรื่องนี้คิดเรื่องนั้น ทุกคนเป็นแบบนั้นใช่ไหม ทุกคนก็คิดแบบนี้คิดแบบนั้น ไม่ได้ผิดนะ คิดเรื่องนั้นมันไม่ได้ผิด แม้ว่าเราคิดเรื่องนั้นหนึ่งนาที เมื่อสติมาแล้ว เราจะปล่อยเรื่องนั้นแล้ว หายใจเข้า หายใจออกตามปกติ เมื่อเราฝึกนั่งสมาธิแบบนี้ มีสองข้อที่สำคัญหนึ่ง ไม่ได้ควบคุมการหายใจ หายใจตามธรรมชาติ แล้ว ไม่ได้ควบคุม ห้ามคิด ถ้าเราคิดก็เป็นปกติ สิ่งที่เราจะเสริมคือสติ สติหมายถึงว่า สังเกตว่ากำลังคิดเรื่องนั้น ปล่อยเรื่องนั้น แล้วหายใจเข้าลึกๆหน่อย กับในปัจจุบัน หายใจเข้า หายใจออก ง่าย คิดเรื่องไหน สังเกตเรื่องนั้น ปล่อย แล้ว กลับ กลับบ้านหมายถึงว่ากับ ในการสังเกตหายใจ เรื่อยๆนะครับ คนส่วนใหญ่จะเชื่อว่า ห้ามคิด ในเวลาที่นั่งสมาธิ แต่ความจริงคือความคิดมาเอง มันไม่ได้ผิด มันมาเอง อันนี้เป็นธรรมดามาก ทุกคนก็รู้ ทุกคนรู้ ความคิดจะมาเอง แต่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าสติจะมาเองด้วย นะ สติจะมาเอง เราคิดเรื่องนั้น สติจะมา สติจะบอกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ต้องยุ่งกับเรื่องนั้นนะ สังเกตการหายใจอีก ก็หายใจลึกๆหน่อย อ่า โอเค อยู่ในปัจจุบันอีกแล้ว ถ้าคุณจะฝึกแบบนี้ ถ้า ยี่สิบ นาที ก็ดีนะ เราไม่ต้องคาดหวังอะไร แค่ฝึกแบบนี้ ฝึกแบบนี้ ตอนเช้าประมาณ ยี่สิบ นาที ตอนเย็น อีก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที แล้วแต่ใครสะดวกนะ เราไม่ต้องบังคับตัวเองที่จะนั่งหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง ไม่ต้องแน่นขนาดนั้น ถ้าเราอยากปฏิบัติ เรารักฝึกจิต ต้องการที่จะฝึกจิต แค่นี้ช่วยได้มากๆ ทำเกือบทุกวัน ตอนเช้าอาจจะแบบหกโมง เจ็ดโมงเช้า แล้วแต่คน ตอนเย็น หกโมง ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม จะได้ผลดี ถ้าเป็นห้าทุ่มแล้ว ขอโทษ เราจะง่วงเกินไป เราจะง่วงก็ไม่มีสติเลย โชคดีนะครับ